สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำและอัปเดตกราฟทองคำนิดนึงนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นแล้วครับ ก่อนที่รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับ เมื่อวานผมได้ทำคลิปนะครับ ผมได้ลงคลิปวิธีการแก้ไม้ให้แล้วนะครับแบบปกติเนาะ แล้วเนื่องจากว่าเวลามันอาจจะยาวเกินไป ถ้าผมจะรวมทั้งวิธีการแก้ไม้แบบ perpetual ด้วย ผมก็เลยจะเอาไว้ทำคลิปให้เพิ่มอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อที่ให้พวกคุณได้เลือกดูว่าพวกคุณจะเอาแบบไหนที่จะเล่นนะครับ ที่จะแก้ไม้แบบวิธีไหนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของพวกคุณเองเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้อีกทีหนึ่งต่างหากเนาะ ก็รอรอนิดนึงอาจจะภายในอาทิตย์นี้ก็ได้ แต่ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ทันจริงๆ ก็อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมเนาะก็คือเสาร์อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ที่จะมาเนี่ย แต่ถ้าเกิดภายในอาทิตย์นี้คือจันทร์ถึงศุกร์ถ้าผมมีเวลาผมจะลงคลิปให้ไว้ให้เลยนะครับ ก็ติดตามรอชมแล้วกันเนาะนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นนะครับใน Time Frame H4 ล่าสุด Time Frame H4 ได้มีการเปิดแท่งใหม่มาถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap จากนั้นก็มีการยกตัวขึ้นทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน เห็นไหมครับ เห็นไหมยกตัวขึ้นก่อนทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านจากนั้นก็ดึงไส้กลับกดตัวลงมาเป็นแท่งแดง ถือว่าได้สร้าง pattern การกลับตัวละ แต่ทีนี้แท่งนี้แท่งเนี่ยแท่งที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย เมื่อมันกดตัวลงมาแล้วชนรับหรือยังเนาะเดี๋ยวดูก่อน 4225.44 ใช่ไหม อันนี้ทำ low ไว้ที่ 4224.54 ถือว่าชนรับละ ทีนี้ประเด็นคือมันชนรับละ แล้วเด้งแล้วยกตัวขึ้น แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนรับอีกรอบแล้วทุบซึ่งในระหว่างเนี้ย ถ้าใครที่ติด buy อยู่แล้วได้มีจังหวะแก้ไม้ไปบ้างแล้วก็เถอะนะครับ ถ้าไม่ใช่การที่ TP หน้าไม้ล้นหลอดไปทีละทีละไม้ใช่ไหมได้มีการแก้ไม้ไปบ้างแล้วก็เถอะ ก็ถือว่ากดตัวลงมาเนี่ยคุณก็จะมีกระสุนเพิ่มให้เล่น ถ้ามันเลือกที่จะทุบลงมา เพราะว่ามันลงมาชนรับแล้วหนึ่งรอบ เท่ากับว่าถ้ามันชนมาอีกหนึ่งรอบ มันก็จะล่อ buy ถูกไหมครับ เมื่อมันล่อ buy แล้วกราฟก็ต้องทุบ ซึ่งถ้ากราฟทุบลงมา การที่คุณไปลดหลอดแล้วตอนที่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้แก้ไม้แบบที่ผมบอก เพราะว่าคุณอาจจะติดหลายไม้แล้ว TP อยู่สูง คุณก็อาจจะไป TP หน้าไม้แทน เพราะ TP อยู่อาจจะอยู่สูงเกินไป ถ้าคุณติด buy มาจากข้างบนเยอะ จังหวะนี้ ถ้าลดหลอดไปแล้ว ถ้ามันทุบลงมาอีก คุณก็เอากระสุนเนี่ยที่คุณแก้ไม้ไปแล้วอะมาเล่นข้างล่าง มาให้มันได้ไม้ที่ดีจากข้างล่างแทน เพื่อที่จะไปเล่น แล้วถ้ามันทุบลงมาแล้วมีสิทธิ์ทุบถึงไหนล่ะ ก็นี่ครับ คุณเห็นไหมสามเหลี่ยม มีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาหาสามเหลี่ยม ซึ่งเห็นไหมครับ มันพร้อมที่จะลงมาทุกเมื่อ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ทุบลงมาเนาะ มันไม่ทุบลงมาต่อ มันล่อ buy แค่ตรงนี้รอบเดียวแล้วมันไม่ทุบลงมาต่อ แล้วเดี๋ยวมันค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนต้าน อันนี้มันจะดีกับตัวพอร์ตพวกคุณมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มค่อยๆได้กลับไปขึ้นมาหาไม้ buy ของคุณแล้วได้แก้ในที่สุด แต่เราก็ต้องดูพฤติกรรมซ้ำๆนานๆ เพราะว่าอะไรครับ การ sideway ใน time frame H4 เวลาเกิดขึ้นแล้วมันมักจะเกิดขึ้นแบบกดดันมาก ทรมานจิตใจพวกคุณมากๆ เพราะอะไรครับ มันจะ sideway ขึ้นทีละแท่งชนต้าน แล้วก็ sideway วิ่งช้าๆ เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาช้าๆ เห็นไหมครับ มันจะทำแบบนี้ มันจะไม่ทำเร็วด้วยนะ ถ้ามันจะทำแบบนี้ก็คือมันจะกดดันคุณใช่ไหม ยกตัวขึ้นชนต้านไม่ทันละ กดตัวลงอีกรอบละ ทุบละ พร้อมทุบละ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาถูกไหม ทุบลงมาแล้วถ้าทุบลงมาเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ มันก็อาจจะมาเด้งตรงแถวนี้ แล้วก็ยก แล้วก็กดลงต่อ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาถึงตรงนี้ แล้วมันไม่ผ่านสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ แล้วมันยกไปต่อ แล้วไปไล่ชนต้าน แล้วก็เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นทำลายต้าน ย่อลงมาไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นทำลายต้าน อันนี้ก็จะดีไป ซึ่งต้องขึ้นอยู่ว่ามันทำแบบไหน ทุกพฤติกรรมของกราฟนั้นสำคัญนะครับ จริงๆแล้วถ้าคุณดูบ่อยๆ คุณจะเข้าใจว่าจริงแล้วทุกพฤติกรรมมันสำคัญ เพราะว่าทุกพฤติกรรมการวิ่งของกราฟมันบ่งบอกอะไรบางอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้ว มัน sideway ขึ้น sideway ลง มันก็บ่งบอกแล้วว่ามันกำลัง sideway ไปล่อ buy มันกำลัง sideway ไปล่อ sell ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันทุบแปลว่ามันเคลียร์ ถูกไหมทุบขึ้น ทุบลงก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy ทุบบินขึ้นไป บินขึ้นไปเร็วๆ ก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็จะดึงไส้กลับ นั่นก็คือเคลียร์ละเอียดด้วย แล้วถ้าแนวต้านมันดันมีเยอะ บางทีก็ไม่ใช่แค่การเคลียร์ถ้ามันบินขึ้นไป ถ้าแนวต้านมีเยอะก็จะล่อ sell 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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็บินไปแรงๆทีเดียว ก็เป็นไปได้ทุบลงมาอีกรอบแต่ดันไม่กดตัวลงมาชนรับอีกรอบแต่ดันไม่ถูกเลย ถ้าเป็นแบบนี้ผมอยากให้มันทำแบบนี้ไปเลยนะ ถ้ามันกดตัวลงมาเนี่ย แล้วมันไม่ทุบเนี่ย ผมอยากให้มันทำแบบนี้ไปเลย คือดึงไส้กลับ ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้าน กดตัวลงไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นอย่างนี้เลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้น แล้วให้มันวิ่งไปถึงตรงกลางสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปหา 4,300 ก็คือข้างบนเลย อันนี้จะดี ถ้ามันไม่ทำลายนะ ถ้ามันไม่กดตัวลงมาทำลายรับนะ แต่ที่แน่เมื่อกี้มันล่อ buy ไว้แล้ว ถ้าล่อ buy แล้วมันไม่ทุบนะครับ ถ้าล่อ buy แล้วมันไม่ทุบนะ แปลว่ามันทำให้คน follow sell แล้วมันก็เลยดึงไส้กลับยกตัวขึ้นก็เป็นไปได้ แต่เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเวลามันชนรับอย่างเงี้ยมันมีคน buy หรือคน follow sell มากกว่า บางทีทุบลงมาคนเล่นทฤษฎี breakout เขาก็จะ follow sell ถูกไหมครับ เบรกปุ๊บเขาก็ sell กับคนที่เล่น buy ที่แนวรับก็จะมี ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคนส่วนใหญ่ตอนนั้นอะทำอะไรอยู่ ถ้าตอนที่มันกดตัวลงมา แล้วมีคนเล่น sell มากกว่าเล่น buy เยอะด้วย มันก็จะยอมที่จะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว คนส่วนใหญ่นั้นต้องแพ้ ถูกไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่เราไม่รู้ล่วงหน้าหรอกว่ากราฟแบบ มันจะชนรับแล้วมันจะเด้งหรือเปล่า มันจะชนรับผ่านไส้แล้วมันจะเด้งหรือเปล่า หรือมันจะชนรับแล้วมันจะทะลุไปเลย เพราะว่าบางครั้งชนรับแล้วมีคน buy เยอะ ก็จะทะลุลงมาเคลียร์ บางครั้งชนรับแล้วมีคน follow sell เยอะ ก็จะยกตัวขึ้นไปเพื่อไปเคลียร์ volume ของ sell ซึ่งถ้ายกตัวขึ้นไปแล้วมีคนไล่ sell อีก กราฟก็จะขึ้นไปได้เรื่อยๆ ถ้ากดตัวลงไปมีคนไล่ buy กราฟก็จะลงไปได้เรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมซ้ำๆซากๆนี่แหละ แต่แค่บางครั้งเราไม่รู้เราก็ไปเล่น เราก็เลยไปเล่นสวนโดยที่เราไม่เข้าใจพอเราไม่เข้าใจเราสวนไปสวนมาเราก็แพ้ ซึ่งจริงแล้วเราต้องดูพฤติกรรมนะครับว่า มันขึ้นไปแบบไหนมันลงไปแบบไหน มีความสำคัญมากๆตอนนี้ดึงไส้กลับแล้ว ถ้าดึงไส้กลับแบบนี้ นะครับ แล้วยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน แปลว่าตอนที่มันทุบลงมามี follow sell เยอะ มี follow sell เยอะ ระวังกันด้วย ถ้าดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นชนต้านแปลว่ามันล่อ sell ถูกไหมครับ แล้วการที่มันไปล่อ sell เพิ่มแปลว่าตั้งแต่แรกเนี่ยที่อยู่ข้างล่างมีคน follow sell แล้วกราฟก็เลยต้องการที่จะไปล่อ sell เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็จะยกขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เนาะอันนี้คือพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของกราฟที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้มีความ สำคัญทั้งหมด นะครับกราฟทำอะไรทำอะไรแบบไหนตอนไหนเวลาไหนทุกอย่างสำคัญหมด แม้กระทั่งเวลาเองก็เถอะ เพราะกราฟบางครั้งมักจะวิ่งในช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยเล่น เพราะว่าอะไรครับ มันจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักตี 3บ้าง หรือประมาณสักช่วงตี 5 6 โมงเช้าบ้างที่กราฟมันเริ่มกลับมาวิ่ง กราฟจะชอบวิ่งในช่วงเวลานั้นเพราะอะไรครับ บางครั้งก่อนที่ตลาดจะปิดช่วงตี 3อ่ะคนจะเริ่มไม่ค่อยเล่นสนใจหรือเฝ้ากราฟเพราะอาจจะมีธุระอาจจะอะไรแล้วก็ช่างอาจจะหลับแล้วด้วย ถูกไหมต่อให้คุณจะเฝ้ากราฟถึงดึกคุณก็อาจจะเริ่มแบบสวอยไม่ค่อยดูกราฟแล้ว ส่วนฝั่งอเมริกาเขาก็ ช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วเนาะเขาก็ไม่ค่อยสนใจเขาก็ปล่อยไป นั่งดูแบบปล่อยๆไป แล้วจังหวะกราฟเบรกเขาก็จะ อาจจะแก้ปัญหาไม่ทัน ส่วนถ้าเป็นคนไทยเราก็คือหลับอยู่ตี 3ถูกไหมครับ ถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะเฝ้าจริงๆแล้วตี 5กราฟก็ชอบบินหรือทุบเหมือนกันถูกไหมตี 3เนี่ยช่วงก่อนปิดกับหลังเปิดแป๊บนึงเนี่ย ช่วงตี 3กับช่วงตี 5กว่าๆเนี่ยมันชอบบินหรือมันชอบทุบแรงๆถูกไหมครับ นั่นคือพฤติกรรมนั่นคือเวลาที่กราฟจะต้อง ทำให้เราอ่ะไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวก่อนแล้วกราฟถึงจะบินหรือทุบได้ เนี่ยมันมีเหตุผล เวลาก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่แท่งเทียนเพราะอะไรครับ เวลาในการบินหรือทุบอ่ะบางครั้งอ่ะเขาบินในช่วงเวลาที่คนเขาแก้ปัญหาไม่ทัน ถูกไหมบินหรือทุบในช่วงเวลาที่คนแก้ปัญหาไม่ทันอ่ะ มันมักจะได้กิน SL หรือไล่ล้างออเดอร์ มากกว่าปกติ นะครับ มันมักจะได้กิน SL หรือล้างออเดอร์ได้มากกว่าปกติ โดยพื้นฐาน เพราะว่าเราก็รู้อยู่นี่ว่า จังหวะที่คนเขาไม่ค่อยดูอ่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนที่ตลาดจะปิดถูกไหมครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงสุดท้ายก่อนที่ตลาดจะปิดหรือหลังตลาดเปิดอ่ะแป๊บเดียวอ่ะยิ่งเป็นตลาดวันจันทร์นะบางครั้งเวลามันจะบินมันจะทุบตลาดวันจันทร์เนี่ยเช้าเนี่ยที่คนยังไม่ได้เข้าถึงตลาด แล้วคนอเมริกายังไม่ได้เข้าตลาดถูกไหมครับเพราะอเมริกายังไม่ได้เปิดเลยถูกไหม นี่แหละจังหวะนั้นอ่ะตลาดชอบบินหรือทุบ เพราะว่าอะไรยังไม่มีคนในตลาดแล้วก็ตลาดก็เพิ่งเปิดฝั่งเอเชีย ถูกไหมครับตลาดฝั่งเอเชียเพิ่งจะเปิดเอง กราฟก็บินทุบให้เห็นแล้วเนี่ยนี่คือพฤติกรรมของกราฟ นะครับเขาใช้เวลาด้วยในการกดดันไม่ใช่แค่แท่งเทียนไม่ใช่แค่กับดักเนื้อเทียนกับดักแท่งเทียนหรือกับดักข่าวอย่างเดียวมันมีเรื่องของเวลาด้วย ในการกดดันบ้าง แล้วก็เลือกเวลาที่คนไม่ค่อยเฝ้ากราฟบ้างในการบินหรือทุบ เนี่ยคือความสำคัญนะครับไป ลองไปเก็บสถิติลองไปเรียนรู้ดู บางครั้งชอบบินหรือทุบในเวลาที่เราไม่คาดคิดจริงๆบางทีมันไม่ได้มาบินหรือทุบในเวลาแบบ เปิดตลาดเป๊ะๆขนาดนั้นถูกไหม มันชอบบินหรือทุบในเวลาที่แบบ อย่างถ้าเป็นตลาดอเมริกาใช่ไหมครับ เปิด ในช่วงประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ใช่ไหม แล้วกราฟอ่ะ มันมักจะแบบ วิ่งอ่ะถ้ามันจะบินมันก็ไม่ได้บินแรง ถ้ามันจะทุบมันก็ไม่ได้ทุบแรงเพราะมันจะไปเรื่อยๆของมันทีละแท่ง แต่ก่อนอเมริกาเปิดจะบินจะทุบ หรือก่อนที่อเมริกาปิดสักชั่วโมงหนึ่งประมาณสักช่วงตี 3นี่แหละมันก็จะบินหรือทุบแรงๆก็มีในบางครั้ง แต่มันไม่ได้มีบ่อยนะครับมันแค่ใช้เป็นบางกรณีในการทำอย่างนี้เพราะอะไรครับ ทำบ่อยๆคนก็ชินทำบ่อยๆคนก็รู้สิ ถูกไหม ก็เป็นทฤษฎีบางทฤษฎีที่คุณเล่น ถ้าทำบ่อยๆหนึ่ง ถ้าคนส่วนใหญ่เล่นเป็นแล้วทฤษฎีนั้นสองแล้วคนส่วนใหญ่ก็ใช้ด้วย กราฟก็จะไม่สามารถที่จะวิ่งตามทฤษฎีนั้นได้แล้วเพราะว่าอะไรครับตลาดนี้มีเจ้า ตลาดที่มีเจ้าเขาก็มักจะรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะเล่น เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้คนส่วนใหญ่หรือ 80% เล่นทฤษฎีนั้นแล้วชนะไปได้ ก็แปลว่าจริงแล้วทฤษฎีมันไม่ได้ผิดครับ มันผิดที่ตัวบุคคลที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยน เพราะคุณต้องเข้าใจอย่างนึงว่าทฤษฎีถ้าทุกคนใช้แบบเดียวกันถ้าทุกคนใช้เวลา แนวรับแนวต้านโซนเดียวกันในการบายคุณคิดว่าเจ้าจะให้ราคาลงไปถึงโซนนั้นไหม ถ้าสมมติว่าผมยกตัวอย่างเลยแบบนี้ ถ้าสมมติว่าผมวาดแบบนี้ผมวาด ถ้าสมมุติว่าโซนเนี้ยคือโซน buy ถ้าสมมติว่าโซนเนี้ยคือโซน buy ทั้งหมด แล้วทุกคนก็ใช้ คุณคิดว่า ถ้าทุกคนรอ buy ในโซนนี้จริงๆทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะคุณคิดว่าไส้เนี้ยจะลงมาแตะโซนนี้ได้ไหม คุณคิดว่าไอ้ไส้เนี้ย คุณคิดว่าไส้เนี้ยจะลงมาแตะโซนนี้ได้ไหม ไม่แตะไม่มีทาง เพราะอะไรครับ ทุกคนรอ buy ถูกไหม ทุกคนรอ buy จริงๆ แปลว่าถ้า กราฟปล่อยให้ทุกคนหรือเจ้าปล่อยให้ทุกคน มา buy ที่จุดนี้ทั้งหมดจริงๆ ตลาดก็เสียเปรียบสิครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าทุกคนรอ buy อยู่ที่จุดนี้ แล้วกราฟเลือกที่จะกดตัวลงมาอยู่ในกล่องนี้จริง ๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่กราฟเข้ามาอยู่ในกล่องนี้ถูกไหมครับหลังจากที่ไส้เข้ามาอยู่ในกล่องนี้ แปลว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากไส้นี้ก็คือ ยกขึ้นเคลียร์ แล้วก็ต้องทุบต่อ เข้าใจหรือยัง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ทำอะไร ตลาดต้องกินคนส่วนนั้น ถูกไหมครับ แปลว่าถ้ามันทะลุลงมาหากรอบนี้ เมื่อคนส่วนใหญ่บนโลกนี้รอที่จะ buy ในโซนนี้ในกรอบนี้ แปลว่ากราฟ ห้ามชนลงมาชนถึงตรงนี้แล้ว แล้วมีคน buy แล้ว แล้ว buy เยอะด้วย สิ่งที่จะทำต่อมาก็คือยกตัวขึ้นเคลียร์ ให้คน buy ดีใจแป๊บหนึ่ง แต่เคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นก็จะต้องทุบต่อ แล้วทุบต่อแบบเคลียร์ละเอียดล้างเลย เห็นหรือยัง นี่คือความสำคัญของการดูพฤติกรรมกราฟ แปลว่าทฤษฎีบนโลกนี้ไม่มีทฤษฎีไหนที่ใช้ได้อย่างยั่งยืน แม้กระทั่งทฤษฎีที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ เพราะถ้าวันหนึ่งมีคนใช้ทฤษฎีที่คล้ายๆกันมาก แล้วมีจุด buy จุด sell ที่คล้ายๆกันมาก จุดวาง buy limit ที่ใกล้ๆกันมาก เท่ากับว่าทฤษฎีที่ผมใช้จะใช้ไม่ได้อีกต่อไป เราก็ต้องมาไล่ปรับเปลี่ยน ว่าทฤษฎีนี้เราจะใช้แบบไหน ถูกไหมครับ เพราะทุกวันนี้ผมก็ดูอยู่ตลอดว่ามันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า มีจุดไหนที่มันเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่า เพราะว่า ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนแม้กระทั่งในตลาดนี้ เพราะตลาด หรือเจ้าเขากำลังศึกษาเราอยู่ แปลว่าถ้าคนทั้งโลกใช้แนวรับแนวต้านในการ buy ในการ sell จุดเดียวกัน แปลว่ากราฟก็จะมี2อย่างที่จะทำก็คือต้องกดตัวลงไม่ถึงแนวรับแนวกดตัวลงไม่ถึงแนวรับนั้น ยกตัวขึ้นไม่ถึงแนวต้านนั้น หรือไม่ก็กดตัวลงให้มันอยู่ให้มันชนแนวรับนั้นแล้วก็ต้องทุบต่อไป นั่นคือสิ่งที่กราฟจะทำ แล้วจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาดู ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวนะครับ เก็บสถิติด้วย ศึกษาอย่างเดียวก็ไม่พอ ศึกษาก็แปลว่าคุณศึกษากราฟที่มันมีพฤติกรรมซ้ำๆอยู่แล้ว ใช่ แต่หลังจากที่ศึกษา ให้เก็บสถิติด้วยว่ากราฟมันทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไรไปบ้าง แล้วระหว่างนี้มันจะทำอะไรอีกบ้าง เพื่อที่จะดูให้ได้ว่า พฤติกรรมเหล่านี้มันเริ่มเปลี่ยนไปหรือยัง ถ้าคุณเก็บสถิติคุณจะเริ่มรู้แล้วว่า ปกติกราฟจะกดตัวลงมาไม่ชนรับให้คุณได้ไม้ buy แล้วก็จะยกตัวขึ้นไป แต่หลังๆมาเริ่มกดตัวลงมาชนรับ แล้วก็แกล้งทุบไปหน่อยนึง แล้วจากนั้นก็ดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้น แปลว่าพฤติกรรมกราฟเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเริ่มกดตัวลงมา ล่อ buy แล้วทุบก่อน จากนั้นค่อยยกตัวขึ้น พอมีคน follow buy ก็ทำพฤติกรรมใหม่ก็กดตัวลงมาชนรับด้วย คือล่อ buy ด้วยแล้วเคลียร์ด้วยแล้วค่อยบิน พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่ายึดติดว่าเราจะต้องใช้ แบบเดิมในการเล่นอยู่ตลอดเวลา นะครับ แม้กระทั่งวิธีการสร้างบ้าน ตั้งแต่100 ปีมาจนถึงวันทุกวันนี้ แบบการสร้างบ้านถูกปรับเปลี่ยนมาตลอดเวลาให้ดูสวยขึ้นให้ทันสมัยขึ้น ให้ดูดีขึ้นแล้วสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น ที่สามารถที่จะทำให้คนเดินไปเดินมาโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดได้ ถูกไหมครับแม้กระทั่งแบบบ้านเขายังต้องปรับเปลี่ยนมาตลอดเวลา เพื่อที่จะให้คนรู้สึกว่า มันน่าอยู่ มันน่าเดินไปเดินมา มันน่าใช้ชีวิต มันน่า อาศัยอยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟก็เหมือนกัน เราต้องมีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าเจ้าเขาปรับเปลี่ยนตามเรา แล้วถ้าเราจะไม่ปรับเปลี่ยนหนีจากเจ้าเหรอ เราจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เจ้าไม่ทันเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่เราต้องใช้ที่เราจะใช้เราจะต้องอยู่เหนือคนอื่น เพื่อที่จะไม่ให้เราโดนล่อ buy ในจุดที่คนอื่นเขาโดน โดนล่อ sell ในจุดที่คนอื่นเขาโดน นะครับ เมื่อกี้กราฟได้มีการกดตัวลงมาชนรับซ้ำอีกรอบหนึ่งแปลว่ากราฟตอนนี้กำลังพยายามที่จะล่อ buy หรือเปล่าก่อนที่จะทุบ ซึ่งถ้ามันล่อ buy แล้ว แล้วมันทุบ ก็ไม่แปลกใจก็แค่หาไม้ใหม่จากข้างล่าง โดยอย่างน้อยสุดไม้ buy limit ก็ต้องอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าแท่งนี้ หรือไม่คุณก็จะมารอ buy ที่ low ไส้นี้ low ไส้นี้ก็ได้ ก่อนที่มันจะชน 4,200 อีกรอบก็ได้ เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชน 4,200 สุดท้ายแล้วมันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน ไม้ buy คุณก็จะปลอดภัยอยู่ดี แต่ทีนี้ก็ต้องรอดูเนาะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ดูไปทีละแท่ง แล้วก็ไม่ต้องไปไล่ buy ถัว buy ไปทุกแท่ง นะครับ ดูดีๆ เพราะถ้าไล่ถัว buy ไปเรื่อยๆเนี่ย คนที่อันตรายมันจะเป็นคุณเองนะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดก็อย่างที่ผมเคยบอกและย้ำไว้เสมอก็คือไม่ over lot ไม่ overtrade นะครับ รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อที่จะได้เอากำไรจากการที่ใช้ทุนเนี่ยทุนก้อนทุนเดียวเนี่ย สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างยั่งยืนเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้ชีวิตแล้วไปลงทุนต่อนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ